หากได้ยินคลื่นหัวใจยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่ายังคิดถึงหรือเปล่าเพราะตรงนี้คลื่นพัดมาให้ตกที่เดิมรู้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้
คือจริงๆเพลงนี้คนแต่งไม่ใช่ภีม แต่เป็นกะเอสวมวิญญาณเข้ามาแต่งคนคนหนึ่งที่วันหนึ่งเคยมีทุกอย่างมีทุกสิ่งมีครอบครัวมีคนใกล้ตัวที่รู้สึกว่าคุ้นชินแต่พอเวลาผ่านไปมันทำให้ต้องเกิดการแยกจากกันหรือว่า ไม่ได้เจอกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่คนคนนั้นอ่ะเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับอีกคนหนึ่งหรือว่าอีกกลุ่มคนหนึ่งหรือสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาคิดอยู่ตลอดว่าเออ ทางนู้นเป็นยังไงบ้างอะ เราก็ยังมีความรู้สึกดีให้ให้ ให้กับเขาอยู่ก็เลยเกิดคำที่ชื่อว่า คลื่นหัวใจเป็นคลื่นหัวใจที่เปรียบเหมือนความรู้สึก หรือว่าความรัก ที่เรามี อย่างคลื่นหัวใจของเพลงนี้เราก็ถามว่าคลื่นหัวใจของเขาอะยังเป็นเหมือนเราหรือเปล่าแต่ว่าความรู้สึกหรือว่าสิ่งความคิดที่เขามีต่อเรายังยังเรายังตรงกันอยู่ไหมแต่ที่จริงคือที่จริงก็แต่งให้หมดแหละในฐานะของใน ตัวของกาเอ แต่ ก็สามารถตีความได้อีกแบบหนึ่งก็คือ เอ่อแต่งเพลงให้ปงฮุกด้วยเพราะด้วยความที่ปงฮุกก็ ไม่ได้อยู่กับกาเอในภายหลังทำให้กาเอก็นั่งคิด คือไม่รู้ไงว่าฝั่งนู้นจะเป็นยังไงทั้งที่ไม่ได้คุยกันแต่รู้สิ่งที่รู้คือความรู้สึกเราที่มีต่อเขาอะ ยังเป็นเหมือนเดิม ซึ่งก็ เหมือนกันกับฝ่ายของนานุยหรือฝ่ายของใครก็ตาม อืมก็เลยตีความว่าเป็นคลื่นหัวใจที่เราก็ไม่รู้ว่า ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเป็นท่อนที่บอกว่า ในตอนสุดท้ายอ่ะคือไม่รู้ว่าจะจบยังไงแต่ว่า ในตอนสุดท้ายเราจะวนกลับมาอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเราอาจจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงแรก คือพีมมีผลงานส่วนตัวที่ทำเล่นๆก็คล้ายๆแบบนี้แหละตอนแรกก็ทำเล่นๆ อืมเราเคยโพสต์ลง YouTube ก็ถ้าอยากติดตามก็ไปดูได้ครับที่ช่องภีมอนุสกรณัฐพัฒน์ครับผม
อยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหนในตอนสุดท้ายเราจะวนกลับมาอยู่ที่เดิมรู้หรือเปล่า ที่ตรงนี้
ขออนุญาตฝากงานทั้งผลงานการแสดงแล้วก็ผลงานเพลงด้วยนะครับเพลงชื่อ Heartwave คลื่นหัวใจแล้วก็อย่าลืมไปดูละครเรื่องกล้าทะเลทาง ThaiPBS นะครับ
เธอ เธอจะ ได้ยินคลื่นหัวใจของฉันบ้างไหม อยากให้รู้